สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาล้างเห็ดซอยกันมาเบิ่งยายแต้มสิพาล้างเห็ดเด้อจ้ามาเบิ่ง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 เห็ดยายแต้ม พี่น้อง เบิ่งเห็ดยายแต้มเห็ดยายแต้ม ตรงนี้ล้างสิล้างอีกน้ำหนึ่งเด้อจ้าเด้อ เห็ดผึ้งหวานนะจ้า แบ่งกันไปกินเราได้อจ้า แบ่งกันไปกินแล้วมาเด้อจ้าเด้ออันนี้ก็ซุ้ม เดี๋ยวล้างอีกน้ำนึงนะจ้าเนาะ เห็ดผึ้งหวานเห็ดผึ้งหวาน เห็นบ่จ้าเห็นบ่ ว่าสิบ่ไปเด้อพี่น้อง เป็นไงไปมาแล้วมันก็ได้เห็นบ่ คักเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมันบ่ไปเนาะจ้ะ วันเห็ดสิบ่ทันได้ออกเนาะพี่น้องเลยว่าสิบ่ไป นี่จนบานจนซุ่มแก่แล้วก็แก่ได้อจ้ะอันนี้บ่ทันได้แก่ได้อจ้ะ ยังอ่อนอยู่ได้อจ้ะเด้อ เก็บมาแล้วก็มานั่งล้างล่ะพี่น้อง ซุ้มนี่ซุ้มดอกใหญ่ๆมันดอกน้อยๆมันอยู่ ฮอยกระรอกมันแกะกินนะจ๊ะ กระรอกมันแกะกิน มันกัดกินนะจ๊ะ ฮอยกระรอก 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 ฮอยทากอะไรจ้ะ ตัวทาก อันนี้ตะขามันจ้ะ เป็นขามันจ้ะ ขามัน มันหัก ดอกมันหักจ้ะ จ้ะ ดอกมัน มาเด้อจ้ะเด้อ มาล้างเห็ดนำกันเด้อจ้ะ มาเด้อ ไปแกงเห็ดเด้อจ้ะเด้อ มาเอาเห็ดไปแกงเด้อจ้ะ เห็ดผึ้งหวาน ผึ้งหวานเด้อจ้ะ อันนี้เห็ดผึ้งหวานจ้ะ เห็ดผึ้งชัดนะ บ่ทันได้ออกเด้อจ้ะเนาะ เห็ดผึ้งชัดนะ บ่ทันได้ออกนะจ๊ะเนาะ อันนี้มีแต่เห็ดผึ้งหวานนะจ๊ะ เห็ดผึ้งหวานออกก่อนจ้ะ ไปกับหมู่สองคนนะพี่น้อง ได้กันมาคนละถุงนะจ๊ะ ได้พอๆ กันนี่แหละจ้ะ แบ่งกันไปหาเก็บนำกันนะจ๊ะเนาะ เราก็มาแบ่งกันมากินบ้าน ตอนเก็บกับม่วนอยู่แล้วพี่น้อง ตอนล้างมันขี้คร้านนะจ๊ะเนาะพี่น้อง บ่ค่อยสกปรกดอกพี่น้อง เพราะว่ามันใบเนาะ ใบโอกนะจ๊ะ มันเกิดนำต้นโอกนะจ๊ะเนาะ ใบโอกมันคลุมดินจ้ะ มันโผล่มานะจ๊ะ มันขนาดไปเหยียบยังบ่พ้อดินเลยนะจ๊ะเนาะ เพราะมันโผล่ขึ้นมาแล้วนะจ๊ะ นั่นพ่อตัวอันนั่นจะตัวอันทาบจ้ะ ถ้ามันเป็นหัวก็แคะเบิ่งนะจ๊ะเนาะย่านพ่อตัวทาบ เพราะเวลานั้นมันเข้าไปกินข้างในนะจ๊ะ ปีว่าหันไปว่าท่านนะจ๊ะปีว่าหันบ่ค่อยได้กินนะจ๊ะเห็ดผึ่งหวานได้กินแต่เห็ดผึ่งอันแชทนัดนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งนะจ๊ะเด้อว่าเห็ดผึ่งแชทนัดกับเห็ดผึ่งหวานมันเป็นแบบใดนะจ๊ะเนาะมันต่างกันจังใด เดี๋ยวสิล้างอีกน้ำนึงเด้อจ้ะเด้อ นะจ๊ะแป๊บหนึ่งเด้อ เดี๋ยวสิให้เบิ่งนะจ๊ะว่าเห็ดผึ่งแชทนัดมันจังไดนะจ๊ะเนาะ เนี่ยจ้ะมันต่างกันแบบนี้นะจ๊ะเนาะอันนี้แชทเน็ตนะจ๊ะแชทนัด เห็ดผึ่งแชทนัดนะจ๊ะ ว่าให้ได้เกิดนะจ๊ะมันสิเกิดประมาณปลายเดือนนะจ๊ะเนาะปลายเดือนนี้นะจ๊ะเนาะ แล้วอันนี้เห็ดผึ่งเห็ดผึ่งแม่มดจ้ะเห็นป่ะจ๊ะ อันนี้เห็ดผึ่งแม่มดนะจ๊ะเด้อสิเป็นแดงๆนะจ๊ะเนาะเห็ดผึ่งแม่มดนะจ๊ะมันสิเป็นแดงๆส่วนอันนี้เป็นเห็ดผึ่งขาลายนะจ๊ะเนาะอันนี้คือเห็ดผึ่งขาลายจ้ะ นะเห็ดผึ่งขาลายนะจ๊ะเนาะขามันสิลายๆนะจ๊ะเนาะ อันนี้เห็ดผึ่งหวานนะจ๊ะเนาะมันสิต่างกันนะจ๊ะเดี๋ยวเราสิมาล้างอีกน้ำนึงนะจ๊ะเนาะ ดอกใหญ่ๆไปก่อน โอ้ยเบิ่งพี่น้อง อวบๆเห็นว่าพี่น้องพี่น้อง สะอาดสะอาดแล้วนะจ๊ะเด้อ ล้างแล้วเราก็สิมาต้มแช่ใส่ตู้แช่แข็งไว้เนาะจ้ะเนาะ แล้วเราก็สิมาต้มแช่แข็งไว้ สะออนนะพี่น้องเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดผึ้งหวานนะจ๊ะ ปีว่าหันไปบ่ทันนะจ๊ะพี่น้องบ่ค่อยได้กินมันดอกจ้ะ ปีว่าหันไปมันว้ายแล้วนะจ๊ะเนาะ ว้ายแล้ว แล้วสิไปเก็บอีกมือสองมือสิไปเก็บอีกแล้วจ้ะเด้อ เอามาส้มมันกันนะจ๊ะเด้อว่าสิได้หลายส่ำใดอีกมือสองมือก็นะจ๊ะเนาะเดี๋ยวสิไป มื้ออื่นไปบ่ได้จ้ะมื้ออื่นไปบ่ได้ อันซองอย่างได้จ้ะจะซองหาไม่ตัวทาดนะจ๊ะ มื้ออื่นไปไม่ได้เขาจะมาเช็คบ้านนะจ๊ะ เนาะพี่น้อง แล้วก็สิลวกไว้แช่แข็งไว้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า ผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยจ้า ฝาก Subscribe ให้เด้อพี่น้องจ้ากดไลค์กดติดตามให้เด้อเป็นกำลังแรงใจนะจ๊ะให้อีสาน UK นะจ๊ะเนาะ ได้เฮ็ดคลิปดีๆนะจ๊ะกำลังสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆนะจ๊ะเนาะพี่น้อง สะออนดอกเห็ดนะพี่น้องจ้า นี่ขามันจ้ะ เห็นบ่พี่น้องพี่น้อง เนาะพี่น้องขนาดล้างแล้วล้างอีกได้จ้ะมันก็ยังมีอยู่ได้จ้ะโตะ มีพวกใบไม้จ้ะมีพวกโตะ ถาดนะจ๊ะเนาะ เวลาไปลวกอีกเที่ยนึงนะจ๊ะไปต้มอีกเที่ยนึง ต้มอีกเที่ยนึงนะจ๊ะ ว่าสิต้มทั้งดอกพี่น้องมันเป็นไหนคือบ่ ว่าสิบ่ผ่านะจ๊ะอันดอกใหญ่ๆจังผ่าเนาะดอกน้อยๆสิบ่ผ่านะจ๊ะเนาะ ถ้าดอกแบบนี้ผ่าครึ่งนะจ๊ะเนาะผ่าครึ่ง ดอกนี้ผ่าครึ่งนะจ๊ะ ถ้าเป็นดอกซุมนี้บ่ผ่าเลยนะจ๊ะเนาะบ่ผ่าเลย เนาะพี่น้องผู้ใดมาเอาเห็ดไปแกงเลยจ้า รับรองสะอาดนะจ๊ะ เมียแอแหล่เด้พี่น้อง วานนี้ก็ไปขายของนะจ๊ะเนาะ วานนี้ก็ไปขายของ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดเห็ด ไปเก็บเห็ดอีกนะจ๊ะเนาะ วานนี้ไปขายของค้าบูดพี่น้อง ขายดีดีเลย ขายตู้ปลาเป็น 10 นะจ๊ะ ได้เป็น 10 ตู้นะจ๊ะเนาะ สิเคลียร์ของพี่น้อง เคลียร์ออกจากของออกจากบ้าน ขายของอันเปิดท้ายของ ท้ายรถนะจ๊ะเนาะ เป็นไงพี่น้อง คลิปเก็บเห็ดมื้อเนี่ย อันล้างเห็ดนะจ๊ะมื้อเนี่ยเนาะ อันถ้าผู้ใดอยากเบิ่งตอนยายเก็บไปเบิ่งคลิปก่อนๆ ได้จ้ะเด้อ เอามื้อนี้เอามาล้างให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ อันคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวให้เป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะ คลิปนี้เอาแค่นี้นะจ๊ะนะจ้า บ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า